สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมพระนะครับส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็มาชมพระส่องพระด้วยกันนะครับก่อนจะแยกย้ายกันไปทำงานทำการนะครับผมนะก็วันนี้เป็นนะครับ กุมารดูดรกนะครับหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะครับ ปี18นะครับนี่ นะครับเป็นกุมารที่ สร้างแบบ ปี18นะครับเราสร้างคือย้อนยุคนะครับคือไม่ทันหลวงพ่อแช่มนะครับแต่ นะครับความน่าสนใจของพระรุ่นนี้ก็คือนะครับได้ หลวงพ่อเต๋นะครับเนาะสายศิษย์นะครับเนาะหลวงพ่อเต๋นะครับหลวงพ่อเต๋หลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะครับเนาะ แล้วก็เกจิอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับเนาะเนี่ยนะครับ ก็คือความน่าใช้ความน่าสนใจของ กุมารดูดรกรุ่นนี้นั่นเองนะเพื่อนๆนี่นะครับเนาะ นี่นะ ก็เรารู้ประวัติแล้วนะครับปี18ก็ดูเนื้อหาก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูแนวทางการเล่นหานะครับ นี่นะพี่ ดูเห็นไหมครับคราบไข่ความแห้งความเก่าตะกงตะเข็บนะครับเดี๋ยวนะครับ อึ๊บมาก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับผม นี่นะครับเนาะนี่เห็นไหมครับ นี่นะดูหน้าหลังนะครับเนาะมียันสองอย่างนะครับมียันดอกกับเนี่ยยันเถาะกับเนี่ย ยันเถาะกับยันคูนะครับอันนี้เป็นยันคูนะครับผมนะนี่นะครับ นี่ไหมครับอันนี้เป็นยันเถาะนะครับเนาะเห็นไหมครับนะ ก็เล่นทั่วๆไปนะครับผมนี่ นะครับเนาะ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับยันคูนะครับเนาะ เหมือนของที่ผมเอามารีวิวนะครับเนาะ จะมี2ยันนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ ก็เล่นวับเว็บยงเว็บยูเว็บผ้าก็เล่นทั่วๆไปนะครับนี่กุมารดูดรกนะครับวัดตะก้องเป็นรุ่น2ท่านนะครับปี2518นะครับผมนะ นี่นะครับก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับผมนะที่ ขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับเห็นไหมครับ ยันเป็น2อย่างนะครับเนาะยันเถาะกับยันคูนะครับผมนี่นะครับเนาะ จะได้แบบเข้าใจตรงกันนะครับนี่ ปี18นะครับเนาะนี่ นะครับ ทำจากเนื้อดินผงพายนะครับมีมวลสารดิน7ป่าช้านะครับก็ตามสูตรการสร้างพระของหลวงพ่อแช่มนั่นแหละนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับแล้วมีเกจิมากมายร่วมปลุกเสกนะครับ นี่นะครับเนาะปี18นะครับก็เกจิร่วมปลุกเสกนะครับพอดี ใส่ <coughs> ตาแบบไม่ได้ใส่แว่นนะครับ นะครับก็นะครับมีหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับวัดสามงามนะครับเนาะหลวงปู่โต๊ะประดู่ชิมพีหลวงพ่อเงินดอนยายหอมพ่อเปิ่นบางพานะครับพ่อพูนไผ่ล้อมนะครับ หลวงพ่อสำเนียงนะครับวัดเวลุวรานามนะครับหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรหลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงวัวนะครับผมนี่ ก็นะครับ เพื่อนๆพี่ดูเนื้อหาแล้วกันนะครับผมนะขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับเห็นไหมครับ ดูความแห้งนะครับเนาะเห็นไหมครับของความเก่าของปี18นะวันนี้นะเนาะรุ่น2นะครับเนี่ยดูด้านหลังนะครับเนาะ เห็นไหมครับดูขี้ คราบไข่ต่างๆนะครับนี่นะครับเนาะ แล้วก็ตะเข็บนะ ตะเข็บนะวันนี้นะมันตะเข็บของการสร้างนั่นเองนะวันนี้ เห็นไหมครับนี่นะ เห็นไหมครับตะเข็บนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็วิธีการสร้างของเขานั่นเองนะวันนี้นะนี่นะครับเนาะ เห็นไหมครับ นะ ตะเข็บนะครับก็มาลงกล้องกันเลยนะครับผมนะ ก็พอดีเมื่อวานวันเกิดลูกสาวคนโตนะครับเนาะ21 มีนานะครับแล้วก็ พอดี เมื่อวานนี้ก็ มีไอ้ พอดีย่าเขามาเที่ยวหานะครับย่ากับอานะครับก็เลยไป กินข้าวกินปลากันก็เลยมีดื่มนิดหน่อยนะครับก็ออกมึนๆหัวนิดนึงนะวันนี้มา ลงกล้องกันเลยนะครับผมนะครับ ก็นี่นะครับเนาะนี่ กุมารดูดรกนะครับหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะครับก็สายศิษย์นะครับมาร่วมปลุกเสกก็หลวงพ่อเต๋แล้วก็เกจิอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับเนี่ยดูนะ ดูเนื้อหานะครับผมนะ ครับ รุ่นนี้ออกปี18นะครับผมนะปลุกเสกที่วัดตาก้องนะครับวัดของหลวงพ่อแช่มนะครับ ดูนะครับเนาะ ความคมชัดของเห็นไหมครับเลขยันนะครับผม แล้วก็ตะเข็บนะครับ นี่นะ นี่นะครับพี่ นี่นะครับ เพราะนะครับหลวงพ่อเต๋ท่านเป็นเหมือนศิษย์หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะครับผมนะก็หลวงพ่อแช่มท่านก็เป็นสายเนี่ยนะครับสายกุมารแล้วก็ หลวงพ่อเต๋ก็ท่านก็มาสร้างกุมารนะครับก็เอาง่ายๆหลวงพ่อเต๋ทุกวันนี้นะครับ ผมว่ากุมารหลวงพ่อเต๋ก็คือแพงที่สุดในประเทศไทยนะครับผมคือ ในมุมมองผมแล้วกันนะครับที่เขาเล่นๆกันนะวันนี้นะครับก็ ท่านก็ได้วิชามาจากหลวงพ่อแช่มนี่แหละครับหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะครับท่านก็เลย พอหลวงพ่อแช่มท่านมรณภาพวัดตาก้องมรณภาพน่าจะ2490นะครับเราต้องถ้าผิดถูกต้องขออนุญาตด้วยนะครับน่าจะ2490นะครับแล้วก็เลยนะครับ พอมีทางวัดนะครับเนาะทางวัดก็ต้องจัดสร้าง กุมารดูดรกของหลวงพ่อแช่มก็ต้องแบบให้หลวงพ่อเต๋นะครับศิษย์ท่านมา ร่วมปลุกเสกกับเกจิอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับผมนะ ก็เป็นพิธีของ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระรุ่นนี้นะครับ เนื้อหามวลสารก็นะครับตามพิธีของ อาจารย์ท่านก็คือหลวงพ่อแช่มนั่นแหละครับหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะครับ ก็ มวลสารดีแล้วก็พิธีใหญ่นะครับ เป็นพระเป็นกุมารรุ่นหนึ่งที่อีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนพี่นะครับ ที่แวะเข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ